ท้าวเวสสุวรรณเชื่อว่าหลายๆคนนั้นต่างรู้จักและทราบกันดีอยู่แล้ว โดยเรามักจะเห็นเป็นองค์เทพหรือยักษ์ขนาดใหญ่ อยู่ตามวัดวาอารามต่างๆ โดยเฉพาะบริเวณซุ้มประตูทางเข้าวัด ยืนค้ำไม้ตะบองตระหง่านเด่นดูสง่าน่าเกรงขาม โดยเชื่อกันว่าท่านจะคอยปกป้องสมบัติล้ำค่า โบราณสถาน โบราณวัตถุ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ต่างๆและอีกในหนึ่งก็แฝงไปด้วยหน้าที่ที่ท่านเป็นเทพคอยปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนาให้สืบต่อไปนานเท่านาน เครื่องรางของขลังท้าวเวสสุวรรณที่มีทั้งขนาดห้อยคอและขนาดบูชา นับว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องรางที่ได้รับความนิยมและมีผู้คนเคารพศรัทธามาตั้งแต่ครั้งโบราณ โดยในสมัยก่อนคนเฒ่าคนแก่มักจะนำผ้ายันรูปท้าวเวสสุวรรณมาผูกที่หัวเตียงเด็ก โดยเชื่อกันว่าสามารถป้องกันวิญญาณชั่วร้ายไม่ให้มารังควานแก่เด็ก นอกจากจะสามารถป้องกันภูตผีปีศาจได้แล้ว ในด้านของโชคลาภก็มีหลายๆคนเชื่อว่าท่านสามารถบันดาลทรัพย์ บันดาลโชค ปกป้องคุ้มครองภัยอันตรายต่างๆที่จะมากล้ำกลายอีกด้วย